สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้เช้าวันเสาร์ที่26แล้วครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดบ้าน ข้าวนะครับ เพิ่นมีสองมื้อมีวันพุธกับวันเสาร์ พ่อทำจากหนองบัวแดงคุณพ่อมื้อนี้ได้ เมลูกมันบ่ครับนะ ลูกนี่เป็นลูกสาวนะพ่อเนาะเนี่ยนี่กำลังเบิ่งอยู่นี่ครับลูกสาวนี่ประมาณจักเดือนแล้วเนี่ยพ่อ 4-5ได้บ่ คือเกินแล้วพ่อ
เกินแล้ว
แม่เขาพาเนี่ยตัวนั้นนะพ่อทำ
ได้ลูก สองตัวละ
ตอนนี้ผสมแล้วบ่พ่อ
ผสมแล้วได้5-6 เดือนแล้ว
อ๋อผสมบ้านๆน่ะเนาะ
ครับ
อ๋อ พ่อทำว่าเท่าใดแม่ลูกคู่นี้ครับ
ไป 40,000
40,000เพราะว่าเป็นงัวใหญ่งัวเลี้ยงนะครับเด้อพ่อทำจากหนองบัวแดง ราคานี้ราคาเปิดแล้วครับต่อรองได้ท่านบ่ไก่พ่อทำแล้วก็ส่งให้อยู่พ่อทำมาเบอร์มาก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์พ่อ
เบอร์โทรศัพท์09
จำไว้ได้ดอกเนาะมันหลายตัวต้อง เอาศูนย์ยังพ่อ
095
095
472
472
3371
3371พ่อทำหนองบัวแดงนะครับ พี่น้องอย่าได้ไปเลี้ยงไว้โทรหาพ่อทำครับ อย่าได้เบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติม บ่ได้มีแต่นี้นะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิ
อันนี้คือแม่เขาเด้อครับนะ150ขึ้นพุ่นแล้วนะ เนาะพ่อทำเนาะ150ขึ้นพุ่นแล้วครับนะ ที่เป็นออกเม็ดข้าวเปลือกส่วนลุงนี่เป็นหนังเหลืองเลยครับนะ ดูตัวแม่ หัวใหญ่เด้อครับนะ ซื้อ2ได้3เลยครับเพราะว่าท้องได้แล้วประมาณเท่านั้นพ่อ4 เดือน5 เดือน5 เดือน ตามที่เบิ่งนี่เล็บแข้งขาก็ดีอยู่ครับ น่าน้อยมื้อนี้ได้มาเต็มเทรลเลอร์ด้วยครับนะแต่ว่าแดงน้อยตัวนี้ส่งเขาท่า เป็นลูกใบลูกหลอด เสร็จแล้วแม่เขาจะได้นะห้อย
แม่อีตัวนวลน่ะ
ตัวนี้ว่าตัวติดกันเนี่ยตัวนี้ได้ครับแม่เนี่ยแต่ใกล้ๆกันนะ แม่นี่จากตัวเราพาลูกครับ
ลูกหัวลูกเดียวครับหัวลูกเดียว
ท้องตอนนี้ผสมยังครับ
เป็นยังครับยัง
เท่าใดแม่ลูกเปิดไว้ขนาดน้อย
แม่ลูก 28,500ครับ
28,500นี่เป็นงูเลี้ยงนะครับเด้อนะครับ เราที่เหลือได้ครับที่ไหนหลายเท่าใดเนี่ย
คงมันหัวเนี่ยดอก
ตัวเฉลี่ย มันจะเป็นเนื้ออันนี้งูเลี้ยงเนาะ
ครับ
เอาเบอร์มาก่อนสมา
082 7 537 1138
ลูกหัวแดงดีเขาท่าได้ครับนะ แม่พานลูกแรก
แม่ลูก
แต่มันเบียดกันนะครับเนี่ยเราเลยมาหลายอยู่ห้อยน่ะน้อยนี่แม่นเขาจังได๋เนี่ย
ฮะ
ขาดแต่ฟอยหรือขาดอันเนี้ยหางมันนะ
โอ้หังธรรมชาติ
อ๋อ หางเหี่ยนหน่อยนึงเด้อครับ อันนี้งัวของห้อยจ้อยหนองบัวระเวเป็นสาวน้อย พอดีพี่น้องไทยบ้านแล้วมาเบิ่งน้ำคิดว่าประมาณจะเดือนแล้วนะ ลาดตัวไหนครับ
กินเด่นได้เหรอครับเนี่ยมันก็แข้งนมด้วยนะ
เราเปิดไว้45ว่าท่าน สมบ่เบิ่งดูครับ
มันอันนั้นอยู่ตัวคนเอาตัวออกครับเนี่ยคนอันนั้น
45 แต่ว่าทั้งใต้มันบวมหน่อยนึงแต่ตรงเสดือ
เป็นอย่างบุญ
แต่ว่า บ่ได้
ตัวเอา
ส่งผลหรอกเหรอ
ครับ
แต่ว่าก็ถือยาจังได๋หรือฉีดยาบำรุงที่อ้วนมาได้ครับ
อ้วนครับอ้วนนี่เขาเป็นหัวออกไข่มัน ดูลึกๆอยู่นะครับ
ดีบ่
ดีเติบอยู่ในเด็กบือมันนะ
แต่ว่าสีถือว่าโอเคอยู่เนาะ
แมน
ท่านที่ตีก็ตีว่าจอยแล้วเปิดไว้45เลยครับนะ
ตัวคนเอา
ราคาเปิดนะครับต่อเอานะ
ก็ได้อยู่ดอก
พ่อจอยหนึ่งมลวีได้ขอเบอร์แล้วครับ
ว่าจะ6%
มาขอเบอร์ครับ
ครับ 0655575140 ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
มาโทรมาต่อเราเลยครับเด้อ
ครับ
หลานน้อย ไอ้หนุ่มเวียบมื้อนี้ได้มาหลายเด้อมื้อไหนครับนะได้มา3ชุด เดี๋ยวพวกอีหลานี่อีหลาเขาบีนี่มากับผู้ใดครับนะ
เดี๋ยวลูกมันเหรอครับ
ตัวแดงๆลูกนี่ออกไทยบ่หรือว่าไม่มั่น
ครับ ครับไทยครับไทยออกมาบ้านอยู่
อ๋อไทย แม่เขาตอนนี้ท้องแล้วบ่เวียบ
มี ต้องแล้วครับ
อ๋อเขาท่านซื้อ2ได้
ครับ
3ไทยคู่นี้เขาเปิดเท่าใดเว็บ
ว่า14,500ครับ
14,500
ต่อได้อยู่
เดี๋ยวอีเก็บรายละเอียดที่นี่อีหลาตัวเขานี่มากับผู้ใดครับ
เดี๋ยวลูกมันนะครับ
อ๋อผู้หรือแม่น่ะ
ตัวแม่ครับนางนาดีดี
โอ้หลายเดือนแล้วได้แต่เบิ่งทรงกันเนาะ
ครับ
แล้วที่นี่เขาได้จากในท้องนี่ท่านว่าสมยัง
ท้องแล้วครับได้2 เดือนแล้วมันว่า
อ๋องั้นก็ล้อรุ่นแสดงว่าซื้อ2ได้ 3แม่ลูกคู่นี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิด22ครับ
22ว่าเป็นหัวใหญ่เนาะหัวใหญ่เพียงแต่ว่าออกโทนจากเหลืองๆเนี่ยอย่างน้อยบ่ได้แดงนะครับ
ครับ
แล้วนี่เด้อยินเนี่ยนะ
นี่ว่า8,500เลย
อ๋ออันนี้เป็นหัวสาวแม่นบ่
ครับ ครับมสาว
หัวสาวเพราะพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงตามงบประมาณได้ครับนะ ไอ้หนุ่มเวียบจากห้วยบงห้วยว่ามาเวียบขอเบอร์ก็ลามา
0807320774ครับผม
จะได้ชุดใดไปเลี้ยงไปโทรหาเรามันมาในเว็บเด้อ
ครับครับ ใช่
อันนี้เป็นแม่ลูกของเราได้ครับนะ
ครับแม่ลูก
นี่ลูกน้อย
อันนี้ก็แม่ลูกของเขาเนี่ย
จะได้ชุดใดก็ต่อกับเราครับถ้าอยากเบิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ให้เราส่งรูปไปเบิ้ง
ครับผม
ของห้อยเว็บไอ้หนุ่มเว็บ
เป็นหนุ่มเวฟ
ห้วยบงห้วยว่า
หนุ่มม่วงเงาะตำบลห้วยบง
ครับอ๋อแล้วอยู่เมืองงอติหนุ่มเว็บอ่ะ
อยู่ม่วงเงาะ ม่วงเงาะครับ
ไอ้นี่ไอ้หนุ่มน้อยของห้อยไอ้โจรจาก บำเหน็จนรงค์นะครับเนี่ย 3,000 เท่าไหร่นะห้อยโจร 3,500 ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งราคากันเพื่อ มีงัวผูน้อยอยู่ในคอก เอาเบอร์มาก่อนให้จน
062
ครับ
421 5624
เอาค่อยโทรมาถามระเบิงนะครับเด้อ
ครับ
เอาพี่น้องเอาเบิ่งงัวเลี้ยงของพ่อพงแม่โบนได้บัมนี่สาวสองแล้วก็แม่ลูกคู่นึงพ่อพงอีหลาตัวนี้น่ะเท่าใดครับน่ะนี่กำลังเบิ่งเขาอยู่น่ะ
ไว้หมองใครเที่ยวเมื่อนั่งไหนเชียวนะ
นางเขียวนี่ 11,000
ตัวขาวเข้าพัน
ตัวถัดไป9,000แล้วแม่ลูกเด้อพ่อ
แม่ลูก 15,500
โอ้เป็น แม่ลูก15,500อันนี้10,000เด้อครับนะ นางขาวนี่9,000ที่พ่อน่ะ
ครับ9,000
อีหลานนี่9,000เด้อครับเนี่ย ลูกผู้ลูกแม่นั่นเนี่ยพ่อพง
ลูกคู่
อ๋อบักลา
หัวลูกแรก
อ๋องอทองแรก นางเขียวนี่เป็นลูกผู้เลยครับ15,000พ่อพงเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
063
ครับ
589 8236
เพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงเลยครับได้ไหนคันว่าไก่แล้วก็ส่งให้ได้อยู่ครับนะแล้วเลยมาเมื่อนี้3ชุดเป็น
วันดีแล้วลูกนะ
งัวเลี้ยง ก็อ้อมล้อมดีแล้วบักลาเนี่ยเนาะ
แม่มันก็ได้ลูกตัวเดียว
พี่น้องได้เบิ่งราคางัวแล้วกันนะครับอันนี้เป็นงัวผูงัวถึกของพ่อแหล่ เจ้าของตลาดนัดบ้านข่าวนี่แหละครับได้มาเมื่อนี้3นุ่มนะพ่อเนาะ
ครับ
ตีเป็นราคางัวขุนบ่เลยงัวขุนงัวเนื้อนะครับไปคุ้มฝูงกับพ่อสงสัยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบักหลายไงบักถึกนี่พ่อ
ตัวนี้23,000ครับ
23,000แล้วครับเปิดได้ครับ
แมน
ไอ้หนุ่มเหลืองได้พ่อ
อันตัวนั้น26,000
ไอ้หนุ่มขาวได้ครับ
ไอ้หนุ่มขาวนั้น15,000
โอ้ตามเกรดสินค้าเพื่อพี่น้องมีงัวอยู่ในคอกก็ได้เช็คราคาเบิ่งน้ำกันนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อแหล่ขอเบอร์นะครับมา ครับ
086 247 0525
เพื่อพี่น้องได้ไปขุนเลยครับเด้อหรือธุระปักปังไปโทรหาพ่อแหล่
ครับ
บ้านข่าวถ้าเห็นของจริงนะครับบ้านข่าวมีวันพุธกับวันเสาร์นะพ่อเนาะ
ครับ
ซื้อขายแต่เช้าประมาณจาก10 โมงนี่ก็ไว้แล้วครับนะ พ่อแหล่หมันนะพ่อเด้อ
ครับผม
โอ้บักลาถึกใหญ่นี่สะดือมันตุนนะครับ สะดือมันตุน ตอนนี้เป็นงัว สาวของห้อยบุญนะครับนี่เราเปิดไปที่ 17,000 เจ้าของรับว่าท่องทั้งครับแต่ว่า พิจารณาเบื้องแล้วนี่เป็นสงสัยเลยครับนะว่าท่องหรือบ่ท่อง แต่ว่าลักษณะงัวนี่คือที่เป็นงัวแบบ งัวเลี้ยงเจ้าของผู้ที่ค่อนข้างเลี้ยงดีหรือว่างัวหัวอาหารได้ครับนะอันที่เป็นงัวแบบเกี่ยวหญ้าเลี้ยงแน่ให้หัวอาหารแน่ บ่เป็นงัวเลี้ยงแบบไร่ทุ่งหรอกครับนะอันนี้เป็นงัวยืนลง งัวโล้น แล้วเปิดไปที่ 17,000 เจ้าของเราว่าท้องแต่ว่าพิจารณาเบิ่งแล้วอาจจะเป็นสีสงสัยครับ พูดถึงสีสันผิวพรรณก็พอใช้ได้ของเราอยู่ ห้อยขาคือได้ควายงามมาแท้มื้อไหนครับ
ครับควายงามครับควายเลี้ยง
พอพี่น้องเบิ่งราคาควายนำก่อนครับ
ควายเลี้ยงครับ
นางดำนี่เป็นสาว
ครับสาวครับ
แต่ว่าหน้าตาแล้วก็ กระบงกระบาลใช้ได้เด้เนาะ
ครับ
จากเดือนแล้วเนี่ยครับนางขาวนะ
ที่
เอ้ยนางดำนะ
อยู่บางปีครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยนางเนี่ย
ตรงนี้ตั้งไว้17,500ครับ
แล้วที่นี่นางเผือกเลยครับ
หนังเพียกหมันท้องหมันแล้วครับ
ได้อีกเดือนแล้วห้อยขา
ได้ มัน5 เดือนแล้วหรือ
โอ้นั่นแสดงว่าได้ไปก็มีโอกาสรุ่นแล้วเนาะ
ครับ
เท่าไหร่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้25,000ครับ
25,000 ก็พี่น้องอย่าไปเลี้ยงนะครับนะ
ครับ ครับต่อรองเอาครับ
ผิวพรรณดีอยู่ครับเนี่ย
ครับต่อรองเอา
สวดทรงของเขาทาอยู่แต่ละตัวก็ได้ห้อยขาขอเบอร์ครับ
0872567069ครับ
ห้อยขาหนองบัวแดง
ครับ
ห้อยขามันมานี่ครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
มั น
โอ้ยไปล่ำใส่ก็ได้ดอกสูงไปใส่ก็ได้ตัวน่ะ ทั้งสองเลย อยู่ใส่ก็ได้ มันเป็นงูยงไปรถมันบ่ ปล่อยถิ่มไว้กลางทุ่งก็ได้เด้อน่ะ
พี่น้องก็เบิ่งแล้วมักตัวใดก็จะค่อยโทรหาเจ้าของงัวเบิ่งเด้อครับต่อรองกันเบิ่ง ราคางัวสัปดาห์นี้ก็ยังบ่ไปหน้ามาหลังเนาะครับยังขวบเก่าอยู่ยังเป็นสินตรงอยู่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ